มาส่งมาโอ้ยไม่ใช่ไม่ใช่ ส่งแผ่นครับผมช่วยมุงไม่ได้ส่งเหล้า ยังไม่ถึงเวลาเดี๋ยว
ว้าวยอดนะ
เฮ้ยทำไมแผ่นมันสั่นนะครับหาช่างโจ๊ก
ไม่สั่นมือสั่น
โอ้ยจะไหวไหมเนี่ย อันนี้ส่งถูกฝั่งนะผมแพ้แดดแล้วเนี่ยไม่รู้ว่ายังไงกันแน่
ไม่ไหวมือสั่นแล้วบ่าย 3แล้ววันนี้นะครับผมมีแขกมาเยือนนะครับนี่ ช่างเดีย 3D aluminum นะครับผมเป็นธรรมเนียมของเรานะครับถ้าใครมาก็ต้องเจอแบบนี้นี่
โจ๊กกินตลอดจนจะหมดแล้ว
มันต้องเยอะขนาดนี้เลยเหรอ
เลย โอ้ยมันต้องทีเดียว ถ้าไปกินแบบขยักขย่อนมันไม่ได้
ก็เบากว่าแถวบ้านนะ
เฮ้ยได้วะ <laughs> ไม่มีอาการเลย
เบากว่าแถวบ้านแถวศรีสัตว์บ้านผมนะ
ใช้ได้ครับ
แต่นั่นคือเป็นน้ำใสเลย
อันนี้มะขาม นี่มันเบาเพราะว่าตัวยา
อ๋อ
มีตัวยานี่มันทำให้เรากินง่ายขึ้น
ก็ถ้าใครมาหาช่างโจ๊กนะ
ต้องแบบนี้แหละ นะ
ยืนยันได้ว่าไม่แรงนะครับ กินได้นะแต่พอเจอ กึ๊บเดียวเข้าไปนะไปแล้วครับพอม้วนเสือกลับบ้าน